สวัสดีครับ สำนักบริการคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่มีเสถียรภาพและมีประสิทธิภาพ พร้อมกับให้บริการด้านเทคโนโลยีดิจิทัล บริการแรกของเราคือ บัญชีผู้ใช้เครือข่าย นิสิตทุกคนที่เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จะได้รับบัญชีผู้ใช้เครือข่ายจำนวน 2 บัญชีด้วยกันคือ 1. บัญชีผู้ใช้ KU Google ในรูปแบบ @ku.th 2. บัญชีผู้ใช้ KU Microsoft Office 365 ในรูปแบบ @live.ku.th บริการที่ 2 บริการเครือข่ายไร้สายหรือ KU Win ก่อนใช้งานเครือข่ายของมหาวิทยาลัย นิสิตต้องทำการล็อกอิน เพื่อแสดงตัวตนตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ สามารถทำได้ 2 รูปแบบด้วยกันคือ แบบ manual และแบบ All Login บริการที่ 3 บริการบัญชีผู้ใช้งาน Google นิสิตสามารถใช้งานบัญชี Google เพื่อให้สามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Google Classroom Google Drive Google Sheet โดยได้พื้นที่ขนาด 5 กิกะไบต์ บริการที่ 4 บริการบัญชีผู้ใช้งาน KU Microsoft Office 365 นิสิตสามารถใช้บัญชีผู้ใช้ Microsoft ในการเข้าถึง Microsoft Platform เช่น Microsoft Teams Microsoft OneDrive โดยได้พื้นที่ขนาด 1 เทราไบต์ และเมื่อจบการศึกษาก็จะได้บัญชีติดตัวตลอดชีพ ยกเว้นการพ้นสภาพการเป็นนิสิต จะถูกระงับบัญชีอัตโนมัติ บริการที่ 5 Mobile Application นิสิต KU สำหรับนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน และวิทยาเขตกำแพงแสน เพื่อมุ่งเน้นให้บริการข้อมูลต่างๆสำหรับนิสิต ให้บริการการดำเนินธุรกรรมด้านการเรียนการสอน การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย ข้อมูลนิสิต ข้อมูลอาจารย์ที่ปรึกษา กำหนดการลงทะเบียนเรียน ข้อมูลการชำระเงินค่าธรรมเนียมการศึกษา รายงานผลการลงทะเบียนเรียน ตารางเรียน รายงานผลการเรียน รายงานชั่วโมงกิจกรรมนิสิต ข่าวสารกิจกรรม การเช็คอิน การลงคะแนนเสียง การดูคะแนนสอบ และเว็บไซต์สำคัญต่างๆ อำนวยความสะดวกให้นิสิตในการเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศ เพิ่มช่องทางการสื่อสารถึงนิสิตที่ตรงกับรูปแบบการใช้งานในปัจจุบัน บริการที่ 6 บริการชุดซอฟต์แวร์ Adobe Creative Cloud สำหรับนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ Adobe Creative Cloud ได้ที่เว็บไซต์ https://download.ku.ac.th คลิกเลือกเมนูดาวน์โหลดโปรแกรม คลิกเข้าสู่ระบบ KU All Login คลิกตอบข้อตกลงและเงื่อนไขทั้งหมด จะปรากฏโปรแกรมให้นิสิตได้ดาวน์โหลด เมื่อนิสิตดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ Adobe Creative Cloud เรียบร้อยแล้ว นิสิตต้องใช้ระบบยืมลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ด้วยบัญชี KU Microsoft Office 365 ในรูปแบบ @live.ku.th ที่เว็บไซต์ https://borrow-ocs.ku.ac.th เพื่อให้สามารถใช้งานซอฟต์แวร์ได้ ระยะเวลาการใช้งานซอฟต์แวร์ 7 วันต่อการยืม 1 ครั้ง บริการที่ 7 บริการฝึกอบรม เป็นบริการจัดหลักสูตรฝึกอบรม เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ โปรแกรมประยุกต์ และการใช้งานเครือข่าย เพื่อสนับสนุนความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ https://training.ku.ac.th ต่อไปเป็นบริการที่นิสิตสามารถใช้บริการได้ที่บริเวณชั้น 2 อาคารสำนักบริการคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.บริการที่ 8 Help Desk ให้บริการณห้อง 201 โดยให้คำปรึกษารับแจ้ง และแก้ไขปัญหาเบื้องต้น เกี่ยวกับนิสิตที่ต้องใช้งานเครือข่ายทางด้านสารสนเทศของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หรือติดต่อได้ตามช่องทางต่างๆ ดังนี้ ทางโทรศัพท์ หมายเลข 02 562 0951-6 ต่อ 622541-3 ทางอีเมล helpdesk@ku.ac.th ทาง Facebook facebook.com/ocs.ku ทางเว็บไซต์ https://itsupport.ku.ac.th บริการที่ 9 บริการถ่ายรูปติดบัตร ณ ห้อง 201 ในราคาโหลละ 60 บาท บริการที่ 10 เป็นบริการให้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ณ ห้องเกษตรศาสตร์ไอทีสแควร์ และห้องศึกษากลุ่มย่อย สำนักบริการคอมพิวเตอร์ ยินดีให้บริการนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกท่าน และยังคงทำตามคำขวัญที่ว่า มุ่งมั่นบริการ สร้างสรรค์นวัตกรรมไอที